ดิฉันจะบอกงี้ว่างบประมาณส่วนใหญ่เลยนะคะยอดฮิตในแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคืองบอบรมค่ะ ตั้งงบมาอบรมเสร็จแล้วก็ต้องตั้งงบมาวัดผลแต่ว่าสิ่งที่อบรมกันเนี่ยนะคะคือดิฉันก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่องทุจริตต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยในประเทศไทยนะหลายคนเพราะว่าวาระหนึ่งดิฉันก็อภิปรายไป เขาเนี่ย บอกดิฉันว่าหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กร HANDS ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะหรือว่า องค์กร ต่อต้านคอร์รัปชัน Act เนี่ยคือเขาได้รับการเชิญให้ไปเป็นวิทยากรเนี่ยในการฝึกอบรมจาก หน่วยงานต่างๆของภาครัฐเนี่ยบ่อยมากนะคะปีหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ต่ำกว่า10 ครั้งแล้วก็เป็นการอบรมแบบเดิมๆนะคะซึ่งถ้าไปดูแล้วเนี่ยมันก็คืองบประมาณที่ขอมาในแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยแหละแต่ถามว่าไอการอบรมแล้วก็การไอวัดผลแบบเดิมๆเนี่ยมันทำให้ ดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันประเทศไทยเราดีขึ้นไหมหรือมันทำให้เรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยมันดีขึ้นไหมดิฉันก็คิดว่าเราก็เห็นกันมาหลายปีแล้วนะคะว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะขอให้ รัฐบาลนะวันนี้ท่านควรจะพิจารณายกเลิกแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเหมือนแผนบูคมนาคมที่ท่านได้ยกเลิกไปค่ะ